สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับมีชื่อว่า Kokobot นะ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็สะสมคะแนนเรื่อยๆนะครับสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้นะ ในส่วนของการแลกนะครับ มีอยู่ 6 ช่องทางนะครับมีGrab นะครับ Grab Food Grab Mart Tesco Lotus นะครับ True Money แล้วก็ Lazada นะครับ พวกที่ถอนขั้นต่ำนะก็คือ 100 บาท มี Lazada น่าจะ 250 นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน rate True Money Wallet ครับใช้อยู่ที่ 49,000 นะครับ รู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะ ผมถอนรอบก่อนใช้อยู่ที่48,000 นะครับ ตอนนี้ 49,000 ละ ผมถอนไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 ก็จำนวน 5 ครั้งนะครับสำหรับที่ถอนไปนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ กดเลือกรูปอะไรก็ได้นะ ก็ประมาณนี้พิมพ์สั้นๆก็ได้นะครับ ยังไงมันก็ได้อยู่ อันนี้เนี่ยผมลองละ ก็ต่อไป เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะได้ 10% นะครับ มันจะรีเซ็ต ตอน 9 โมงนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ 10% ของเพื่อนนะครับ โหไม่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งอันนี้เนี่ยได้คะแนนจากเพื่อนมา 7,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าคิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณ 12 บาท ประมาณ 14 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมเฉลี่ยก็คือ 500 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ ก็ประมาณ14 บาทนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย คือมันยังจ่ายอยู่แหละ ถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ ก็เป็นอีกแอปตัวเลือกหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Kokobot นะ ในส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบสอบถาม พวกแบบสอบถาม ส่วนการถอนนะครับ ถ้าใครถอนเข้า True Money Wallet นะครับ มันจะมีข้อความนะครับ ส่งเข้าในส่วนของอีเมลของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปกดเติมนะครับ คลิกเข้าลิ้งค์แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ